หลังจากมาร์คมาเกรสแชมป์โลกสี่สมัยชาวสเปน บิดรถคู่ใจเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก ในศึกโมโต จี พี สนาม สิบห้า ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ประเทศไทยได้นำโอกาสการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ จัดศึกมวยไทยนายขนมต้ม เพื่อเผยแพร่ศิลปะมวยไทยสู่สายตาชาวโลกคู่เอกนำรายการเป็นการตามล้างแค้นของยอดมวยพศนี้ อย่างกุหลาบดำสจเปียกอุทัยมุมแดง หลังจากเคยแพ้ซ้ายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาก่อนหน้านี้ ตลอดการชกเป็นซ้ายอุกกาบาตอย่างกุหลาบดำที่เดินหน้าเข้าใส่ แต่ตะวันฉายก็ถอยตั้งรับ ดักสกัดสาดแข้ง คุมเหลี่ยมคุมเชิง เอาชนะคะแนนไปได้อีกหน ส่วนคู่มวยย้อนยุคอย่างสองตำนานมวยไทยที่ยังมีลมหายใจ อย่างพยัคฆ์หน้าหยกสามารถพยัคฆ์อรุณ กับมวยไม่ได้โม้อย่างสมรักคำสิงห์ก็จบลงด้วยผลเสมอแบบสมานฉันท์โดยสามารถยังแอบโชว์ศอกกลับชนิดสมรักร่วงไปกองที่พื้นเวที เรียกเสียงเฮจากผู้ชมหลายหมื่นคน ทั้งไทยและต่างชาติ ขณะที่ศึก ONE Kingdom of Hero ที่ Impact Arena เมืองทองธานีคู่เอกนำรายการศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ก็ป้องกันแชมป์โลกสมัยที่ สอง เป็นครั้งที่ สาม ได้สำเร็จ หลังจากชกตลอด สิบสอง ยก ไล่ทุบอิรานดีแอส รองแชมป์อันดับ สิบสอง ชาวเม็กซิกัน เอาชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์รักษาเข็มขัดพร้อมประกาศเข้าสู่ประตูวิวาห์กับน้องจ๊ะจ๋าพรพิมลสารแก้ว แฟนสาวคนสวยในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดชุมพร
ผมก็ขอขอบคุณคนไทยที่อยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากที่เอ่อที่เชียร์ผมแล้วก็ให้กำลังใจผมผมก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ดูดูทางบ้านครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขณะที่รายการเดียวกันแข้งซ้ายสโลไลฟ์อย่างเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่ก็โชว์ฟอร์มสวยหรู เอาชนะน็อกเคนนี่เจจากจีนไปในยกแรกเท่านั้น